ยังเรามาอยู่กันกับ part ที่2แล้วนะคะ แล้วก็ทำการจัดบ้านใหม่เรียบร้อยแล้ว ไปซื้อต้นไม้มาด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสำรวจเมืองแล้วกันนะวันนี้ปะจะไปเดินสำรวจเมืองของเรานะคะ ว่ามีเพื่อนบ้านมีอะไรมากแค่ไหนอะยังไม่ได้กดคุยเลย ยินดีต้อนรับสู่ Sunshine Valley นะ ฉันดีใจที่คุณอยู่ที่นี่หรือเปล่า Glad to be here กับ This place is nice ที่นี่ก็เป็นที่ที่ดีนะ เราตอบไปอย่างนี้ดีกว่า โอเค โอ้โอ้โอ้ What next for Tan Tan here in our lovely village then อารมณ์แบบคุณคิดยังไงกับเพื่อนบ้านของคุณหรือเปล่าอย่างงี้ป้าพวกเขาน่ารักไหม เรายังไม่รู้อะ suggestion แล้วกันนะคะ โลแวนจะมีความสุขที่ได้สร้างสิ่งต่างให้คุณเหรอ <laughs> ขอหัวเราะให้กับการแปลภาษาอังกฤษของตัวเราเองนะคะ ป่ะ เราจะไปดูอันนี้อะไรบ้านเราเอง อ๋อ ขอดูแผนที่แป๊บนึงนะ โอ้โอ้ บ้านเราอยู่ข้างบนสุดเลยนะคะ ไอ้บ้านข้างๆนี่คือน่าจะเป็นบ้านเพื่อนป้าหรือไม่ก็คือออนไลน์ให้เพื่อนมาอยู่บ้านข้างๆเราอย่างนี้ได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราขอไปดูร้านข้างๆเราก่อน เป็นร้านโลแวนนะคะ คนที่ขายของขายเฟอร์นิเจอร์ให้เราช่วงแรก ไป คุณโรแวน มีของใหม่หรือเปล่า ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 75 บาทเนาะ ก็ยังไม่สามารถซื้ออะไรได้ ซื้อไม่ได้จริงด้วย อันนี้ก็ 225 ละ เก้าอี้ โอเค โต๊ะ 75 ตุ๊กตาหมีเท่าไหร่ 2,500 โอ้แม่เจ้า ไปละเพน คุณโรแวนเราขอไม่ทักนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจเมืองก่อน บ้านข้างๆของเรา ไหนดูซิเป็นบ้านใครเอ่ย บ้านของแทนแทนบิ๊กเกิลนะคะ ไป ขออนุญาตเข้าบ้านนะคะ นี่เพื่อนของเราแต่งบ้านได้เรียบร้อยมากเลยนะ โอเค วิธีการแอดเพื่อนเกมนี้เหรอ น่าจะเป็นตรงนี้นะ เนี่ย ตรงโปรไฟล์ของเรานะคะ จะมี ID ของเราอยู่ ID code อย่างของเราเป็น 92634020659 6 ถ้าเราจะหาเพื่อนก็มาที่ Friend List เนาะ แล้วก็แอดเพื่อนโดยการใส่ ID เข้าไป พอใส่ ID เสร็จก็แอดด้านบนตรงนี้เลย แต่ว่าเราไม่สามารถแอดตัวเองได้เด้อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวติด เดี๋ยวเราจะไปดู Times Square ของเราแล้วกันนะคะ ใช้เวลาเดินนานเหลือเกิน มันเดินติดมากเลยอะได้ยินเสียงน้ำด้วยนะ บ้านน่ารัก บ้านเหมือนกันหมดทุกหลังเลย ทาโร่ชิบะ อันนี้ป้าย Vintage Market ด้านบน Seed Shop คือร้านข้างๆ Second Wood แล้วก็ Doesn't Medal Medal <laughs> คุณทาโร่ คุณทาโร่ อันนี้คือ มิสเตอร์ชิบะ สวัสดีนะคะ คุณมิสเตอร์ชิบะ เขาขาย สวัสดีสู่ Trading Post อะไรไม่ใช่ ไม่ใช่ละ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ร้านนะคะ ก็คุณสามารถที่จะขายบางอย่างของคุณได้ที่นี่ ผลไม้ เราขายผลไม้กับเขาได้ นี่ไง เอาไปให้หมด ขายได้เงินทั้งหมด 42 บาท ได้น้อยจัง ขี้งกนะ อุ้ย Join on Discord ฮุก็ เมื่อกี้โดนวาร์ปไป Discord มานะคะ เหมือนเขาจะให้เสื้อเรามานะ เดี๋ยวขอดูเสื้อหน่อย อุ้ย กดผิด กดผิด เสื้อ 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 นี่ไง เราได้เสื้อ Discord มานะคะ แต่ว่าเราไม่ใช้นะ เราจะเอาน้องสีชมพู ไป ออก เราก็ดูอ่ะ โอ้โห ต้องมาเดินใหม่กันเลยนะคะ บ้านเราที่เดิม ไงดี เดี๋ยวเราจะตัดไปถึงตรงที่เราค้างกันเมื่อกี้แล้วกันเนาะ โอเคค่ะ เราก็มาถึงจุดที่เราค้างกันไว้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็คนนี้คนที่เขาขายเมล็ดพืชใช่ไหมล่ะ สวัสดีที่เจอกันอีกครั้งนะ มา เราจะไปกันอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเราไม่อยากอ่านนะคะ shop เดี๋ยวนะ shop อะ เมล็ด 30 อะไรเนี่ย greenhouse โห 1,500 โอ๊กเหรอ 1,500 เหรียญ อันนี้ก็องุ่น 10 เพชร เรายังไม่ซื้อแล้วกันนะ ออกไงอะ โอเคค่ะ คุณสล็อต เฮ้ยพวก เธอคือคนใหม่ที่นี่ใช่ไหม ใช่แล้ว Nice to meet you บางทีเธออาจจะช่วยฉันได้นะ ฉันต้องการอะไรอะ I lot of new people ไม่ ฉันไม่ค่อยจะได้เห็นผู้คนใหม่ๆที่นี่ประมาณนี้ป่ะ Second Wood all day long เขาจะเริ่มทำเวิร์กช็อปของเขา แต่เขาต้องการให้เราช่วยเขานะคะ เขาต้องการ rubber and wood เราต้องไปหามาให้เขาสร้างใช่ไหม เขาจะสร้างเวิร์กช็อปตรงนี้ rubber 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 แปลว่าอะไรนะ ลืม แต่ wood เนี่ยแปลว่าไม้ อันนี้เรารู้นะคะ มันมีแจ้งเตือนอะไรอะ แดงๆ คือแบบขัดตามากเลยอะ ตรงนี้ยังปิดอยู่ไปไม่ได้ อึ๊บอึ๊บโอ้ยติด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  คุณนกกระจ๋านกเรียน Secret Code 7710 อะไรอ่ะ 7710 เอาไปทำอะไรเอ่ย อันนี้ก็ปิดไปไม่ได้ ด้วยความที่ว่าตัวเกมยังเป็นตัวทดลองเล่นนะคะ เราก็จะไม่สามารถไปที่ไหนได้เยอะเนาะ มา อันนี้ก็จะเป็น Second Wood ข้างล่างน่าจะเป็นทางที่เรามานะ มีอะไรให้เก็บแถวนี้ไหม ตรงนี้มีที่ตกปลานะคะ ไหนดูซิตกกันยังไง ตกไงป่ะ หุ้ย เดี๋ยวนะ ข้างหน้าเรามันมีองุ่นนะอยากไปเก็บจัง ได้ปลาอะไรมาไม่รู้ ลืมดู มันน่าจะมีทางลับไปป่ะ หรือว่าเราต้องทำสะพานทำอะไรนี้ก่อน มินนาวฟิตเหรอ มินนาวฟิต เวลาตกปลาเขาบอกว่าห้ามพูดเสียงดังนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวปลาจะหนีนะคะ วู้ angelfish ในเรื่องนีโม่อะ ดอลลี่ป่ะ น้องขี้ลืม เดี๋ยวนะ เธอไปเอาภาชนะมาจากไหน แล้วคือแบบฮะ อ๋อนี่คือมันเป็นออนไลน์ใช่ไหม คือเล่นกับเพื่อนได้ ใช่ไหม โอเค เพื่อนคนนี้ชื่ออะไรคะ แอน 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 อ๋อ แอมมี่เบอร์รี่ อ๋อ แล้วยังไงเรา อุ๊ย อุ๊ย อะไรอะ เราไม่ได้กดเลยนะ คุยกับเพื่อนได้ไหมอะ อ๋อ มันสามารถแชทคุยได้ อ๋อ แต่เราไม่คุยนะคะ เรายิง เฮ้ย เก็บได้วีด เอามาทำไมเอ่ย ตรงนี้ไปไม่ได้ คุณเดีย คุณโลเวน ชุย Hello โลเวน it is that me นั่นฉันเอง ยินดีที่ได้พบคุณอีกครั้งนะ เป็นนักท่องเที่ยวที่ดี You live out here ซิลวี่ send me แล้วกันนะคะ ครับของกล่องจดหมายใช่ไหม mailbox blueprint ก็แปลว่าเครื่องพิมพ์ อะไรนะ พี่มันติดที่ปากเรียกว่าอะไรนะ แผนภาพที่เขาไม่ให้เราพิมพ์อะเป็นเหมือนแบบแปลนเขียวประมาณเนี้ย แปลนเขียวเนาะ อ่ะ craft mailbox กันป่ะ craft mailbox mailbox ไม้2อันเหรอ ไม้2อัน กระดาษใช้ไม้1อัน เขาบอกใช้อะไรนะ คุณนู้นน่ะ คุณสล็อตเขาจะเอา bubble ใช่ไหม ตรงนี้เราเข้ามาเก็บได้นะคะ เก็บไปก่อน ได้อะไรมาเอ่ย ได้ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ แอมมี่เบอร์รี่เธอตามเรามาทำไม อย่าเดินเกะกะ เข้าไปไม่ได้ โอ้ยเดินติด โอเค เข้ามาแล้ว เขาตามเรามาทำไม หีบสมบัติ ได้มา50เหรียญ จัดไป โอเค ติด เก็บ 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 ยากจังแท้เรา อ่ะ อันนี้ต้นไม้เขย่าได้นะคะ เขย่า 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 เขย่าได้แค่3ครั้งนะ โอเค ไม่เป็นไร ได้ลูกพีช เอาไปขายนะคะ เราจะได้มีเงินแต่งบ้านต่อ ลูกพีช และอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ rubber น่าจะเป็นยางพารานะ เนี่ยมันเป็นยางไม้อ่ะ แต่มันเป็นยางจากต้นไม้ อุ๊ย เดี๋ยว ตรงนี้เก็บได้ ตรงนี้เก็บได้ ฉันเห็น ฉันเห็น ฉันเข้า เข้าไป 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 โอเค ได้ไวเบอร์รี่มา คืออะไรไม่รู้ ตรงนี้เดี๋ยวนะ เอาไว้เดินติดจัง ตรงนี้เก็บได้ ตรงนี้เก็บได้ ตรงนี้ก็เก็บได้ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตทำการฟาร์มสักครู่หนึ่งนะคะ จะ speed คลิปไปไวๆเลยละกัน กล่องสมบัติกล่องที่2เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่เคยได้ยินเหมือนเราปะ มันดัง เนี่ย อะไรอ่ะ มันคืออะไร เสียงอะไรอ่ะ เสียงมาจากฝั่งขวาค่ะ อ๋อ อ๋อ บอลลูน คือยังไง เสียงวิ่งมากเลยตอนนี้ ตรงนี้เก็บไม่ได้แล้ว หุย อ๋อ ต้นไม้ตัดได้ นี่ไงเราเจอละ ใช้ไม้ได้อย่างละ3เหรอ กล่องจดหมายใช้ไม้ กี่อันนะ 3อันปะ ใช้ไม้3อัน อันนี้ตัดไม่ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ชอบเดินติดอะ ไม่ชอบใจเลย หุย เจอ แป๊บนึง แป๊บนึง เรามาจากทางไหนเนี่ย อ๋อ โอเค เรามาจากตรงนี้นะคะ อันนี้คือทางที่เรามา เดี๋ยวเรากลับไปหาคุณโรเวนแป๊บนึงนะ โรเวน โรเวน คุณโรเวน หนูกลับมาแล้วค่ะ mailbox นี่ไงเราสร้างได้แล้วครับมาเลย continue crafting นะคะ หนู craft mailbox แล้วค่ะ ว้าว เยี่ยมมากเลย เธอต้องการระบายสี mailbox ไหมอย่างนี้เหรอ ได้สีแดงกับสีฟ้า แล้วก็เงิน 400 บาทนี่ สุดยอด มา แดงกับฟ้า อันนี้จากใจนะ เราไม่ค่อยอยากเพ้นสีเท่าไหร่อ่ะ เพราะเรารู้สึกว่าสีไม้ธรรมดามันก็สวยแล้วนะ มา ไม่ว่ากัน คาบสี สีแดง สีแดงก็แซ่บนะ บ้านเราสีชมพูใช่ปะ อ่ะ สีแดงไปแล้วกันให้มันกลมกลืนไป เดี๋ยวถ้าเกิดไม่พอใจเราค่อยมาคราฟสีอื่นนะคะ หนูผสมสีเสร็จแล้วค่ะ นั่นดีมากเลย นะ ในต่อ Small village light all overwhelming ไม่มีอะไรแล้ว งั้นเรามาฟาร์มกันต่อแล้วกันเนาะ เอ๊ะ เจอกล่องอันที่3แล้วค่ะ Open สิ ได้มา 50 เหรียญเหมือนเดิม ตอนนี้เรามีเงิน 667 บาทเป็นที่เรียบร้อย ค่อนข้างรวยพอตัวเนื้อ อ่ะ เดี๋ยวหาทางออกไม่ได้ เมื่อกี้เหมือนถ้าเราจำไม่ผิดเราเจอคุณแมวใช่ไหม ตรงนี้เหมือน ตัดได้นี่นะ ตัดได้3ครั้งตามจำนวนท่อนไม้ที่ตกลงมาเลยนะ รู้สึกเหมือนจะอัพเวลนะคะ นี่ไงจริงด้วย ตั๋วอะไรอ่ะ คือตั๋วอะไรก่อน อันนี้คือ อ๋อ ผู้คนที่อยู่ใกล้ๆของฉันก็คือดอตตี้ คือยังไง คือเราสามารถ teleport ไปหาเพื่อน หรือว่าติดตามเพื่อนนะคะ ซึ่งเราไม่เนาะ ขอยังละกัน โอเค ตัดต้นไม้กันต่อ ทำไมมีแค่2อันเองล่ะ มันต้องมี3หรือเปล่า หายไปไหนอันนึง ทำไมมี2ล่ะ มีแค่2เหรอ นั่นไง นั่นไง คุณแมว คุณแมวด้านบน เราไม่รู้ว่าเขาเป็นแมวหรือเป็นจิ้งจอกแดงนะ อะไรอ่ะ เมื่อกี้เราเห็นอะไรมัน อะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนเราปะ เราตาฝาดเหรอ ออก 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 โอ้ ออกได้ ออกได้ เนี่ย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วนะคะ นี่ไง I haven't made my mailbox อ๋อ keep saying I should ทำไมอะ mailbox หนูมีแล้วอะ หนูไม่ให้ด้วย เก็บผลไม้ต่อจ้า แล้วก็เราจะเอา rubber กับไม้ไปให้คุณสล็อตเนาะ เดี๋ยวยังไงเรากลับไปหาคุณสล็อตกันเลยแล้วกันค่ะ เพราะว่าไม่น่ามีอะไรละ ก่อนกลับเราจะตกปลาก่อนกลับไปตรงนี้มีให้เก็บด้วยเกือบลืมไปแล้ว ตรงนี้ยังไม่หมด เก็บให้หมด เก็บให้หมด ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย อ๋อ อันนี้ป้าฟาส Sunshine Travel นี่ไง เราสามารถวาร์ปไปได้นะคะ ใช้1ตั๋ว ยังละกันนะ เพราะว่าเราจะไปตกปลา อ่ะ ตรงนี้เก็บได้ ตกปลา ตกปลา ตกปลากันต่อดีกว่า อ๋อย เดิน มันเดินกระตุกกระตัก มันเดินติด มา ตกปลากันนิดนึง รอบนี้จะได้ปลาอะไรเอ่ย โอเค เดี๋ยวเราเอาสักประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ แล้วก็เดินกลับบ้านกัน ไม่ต้องไปใช้นะคะ fast travel เปลือง เอาไว้เราไปที่ไกลๆก่อนเนาะ มา ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว แล้วก็ตรงไปขายของก่อน ก่อนเราขายของเราเอาของไปให้คุณสล็อตก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเผื่อมันมีของอะไรที่เราต้องอันนั้น นี่ไง ไม้1อัน 2อัน rubber อ๋อ มันเป็นยางพาราที่เราได้มาคือเขามาทำเป็นยางรถยนต์ใช่ไหม โอเค เสร็จแล้ว คุณสล็อต อุ๊ย คุณเจอด้วย นั่นมันเจ๋งมากเลย ฉันนึกว่าฉันจะไม่มีโชคซะแล้วนะเนี่ย มา Would you mind finding it for me? Remember having I here in the plaza. หนูจะไม่ลืมคุณค่ะ ถ้าหนูเจอคุณหนูจะทักคุณนะคะ ตอนนี้ก็ยังไปที่อื่นไม่ได้เหมือนเดิมนะ ดู Dead Middle ไอ้ตรงนี้เราว่าเขาน่าจะให้เราปลดล็อกได้นะคะ I can go this way แต่คือเราไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่วันในการปลดล็อกเนาะ แล้วก็มีรหัสของคนคนนี้ด้วย What a passing name that is cousin called Tan Tan ได้ได้ เธอเรียกเราว่าแพนแพนได้ แทนแทนได้เลย คุณอะไรเนี่ย พร็อพใช่ไหม พร็อพ เพอร์ซิวัล เราเรียกเขาว่าคุณพร็อพแล้วกันนะคะ Science Experiment Science I love Science ฉันรักวิทยาศาสตร์ค่ะ You see I need help gathering material I can collect them all myself ปลา <laughs> แปลได้แค่ปลา มีนอลเรามี โลแวนเคียริง ต้องการ3 มินนอล3ตัว มินนอล3ตัวใช่ไหม What? เดี๋ยวนะ ของใหม่ อันนี้คุณทำหายหรือเปล่าคะ เพราะหนูเจอ อ๋อ จริงๆเราไม่ต้องไปหาก็ได้ เรามีปลาตั้ง3ตัวอยู่แล้วนะ เรียบร้อยค่ะ I wonder what นั่น ถูก โอเค เขาต้องการไปเรียนแล้ว โอเค นี่คือปลาของคุณกับ is that some ต้องการเงินเล็กน้อย Glad to be of service โอเค เขาให้ตั๋วเรามานะคะ อันที่สองมันเป็นการไถ่เขาอะ แต่อันนี้เขาให้ตั๋วเรามาเองนะ เราไม่เกี่ยว Victory Box นะคะ Special Gift Tagging Special มันมีศัพท์บางคำที่เราไม่ค่อยรู้แฮะ Aloe Vera หรอ Aloe Vera มันเลือกอะไรไม่ได้เลยนะ หรือเป็นเพราะเราไม่ได้ปลูกพืชไว้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ซื้ออะไรได้ด้วย อ๋อ Food Package มีเสื้อขาย แต่ตอนนี้เรามีตั๋วแค่1เองนะคะ พวกนี้เป็นกล่องสุ่มปะ ไม่เอานะ ยังไม่ซื้อดีกว่า ขอพักไปก่อน ได้ยินเสียงอะ ได้ยินเสียงก่อสร้างนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขายของกันเลยแล้วกัน ไม่น่ามีอะไรละ หนูมาขายของค่ะ อ๋อ อันนี้หนูไม่ขายค่ะ หนูเก็บ เอาปลาไป อันนี้เราขอเก็บไว้แล้วกันนะ ขอเก็บไว้อย่างละตัว ขายไปให้หมดพวกเนี้ย ขายไปให้หมด ขายไปให้หมด ยางพารา ขอเก็บไว้สัก2อันแล้วกันนะคะ ไอ้ผลอันนี้รู้สึกมันจะหายากนะ ขอเอาไว้2อัน อันนี้หาง่าย ไม้เราจำเป็นต้องใช้อยู่ไหม งั้นเหลือไว้สัก10แล้วกันเนาะ สีฟ้าขายไปเลยไป ขายไป ขายไปเลยนะคะ หาง่ายพวกนี้ เซลได้มา160บาท เยี่ยม แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านเรากัน ก่อนเราไปบ้านเราไปซื้อของก่อนดีกว่า ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายของคุณไบรอันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าเขาจะมีเสื้อผ้าใหม่ๆด้วยนะ 100บาท น่าสนใจมากๆ มันน่าสนใจจริงๆค่ะ ยังไงดีอะ ตัวนี้ก็น่าสน แต่อันนี้ก็น่ารัก ตัดสินใจยากจัง ซุปเปอร์กาว พวกเสื้อผ้าเรามีแล้ว ขอเป็นเสื้อสีเหลืองแล้วกันเนาะ มาซื้อเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปดูซิร้านค้าเขามีอะไรมาใหม่หรือเปล่า ตอนนี้ก็ไม่มีเลย ไม่มีนะ ใช่ใช่ใช่ เราซื้อโต๊ะไปแต่เราไม่มีโต๊ะนั่งสำหรับทำงานนะคะ อันนี้ก็น่ารักอะเดี๋ยวก่อนนะ โต๊ะนั่งสำหรับทำงาน เรา สนใจ2ตัวเนี้ย อันเนี้ย200กับอันนี้225เอาอันนี้ละกัน มาซื้อเรียบร้อย แล้วก็ห้องน้ำ320เลยเหรอ ก็ได้ค่ะ เพราะว่าจำเป็นนะ 320 แล้วก็อันนี้เท่าไหร่ 175 โอ้ my god เงินหายาก แล้วแบบเหลือ7บาทแล้วอะ โอเค เราต้องกลับบ้านจริงจังแล้วล่ะ เรามาถึงบ้านเราเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คุณเซฟวี่เขาถามเราว่าเธอไปสร้างอะไรมา ฉันก็เลยตอบเขาไปว่า mailbox ค่ะ ง่ายๆ โอเค นั่นมันดีมากเลย New Clothes มีเสื้อผ้าใหม่ด้วย Are you saying there problem with my look หมายถึงฉันจะเปลี่ยนกับอันบนที่ดูเหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ งั้นเอาตอบอันล่าง ไป เอ๊ะ ไอเทม 300 บาท อุ๊ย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  now pop along อันนี้เหมือนเขาจะบังคับเราไปซื้อของอีกแล้วนะ ไม่ใช่เหรอ เขาบังคับเราเดินไปไหนเนี่ย เราซื้อเสื้อผ้า นี่เสื้อผ้าเราซื้อมาแล้วอะ เขาให้เงินเรามา300เพื่อซื้อเสื้อผ้า แต่เราเพิ่งซื้อไป เราเพิ่งซื้อไป คุณได้ยินหนูไหม หนูเพิ่งซื้อเสื้อผ้าไป ทำไมถึง เสียใจอะ เพิ่งซื้อเสื้อผ้าไปอะ ทำไมเขาบังคับเราเปลี่ยนอีกแล้วไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว mailbox mailbox นี่ไง confirm mailbox เราเปลี่ยนไป โอเค ต่อไปเข้าบ้าน ลงท้ายด้วยการจัดแต่งบ้านกันเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นของฟรีที่เราได้มานะ แต่เรามองว่ามันไม่ค่อยเข้ากับบ้านเราเท่าไหร่ ก็เลยขอยังไม่เอาละกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวนะ ทำไมมันตั้งแปลกๆ อ่ะ อุ้ย เดี๋ยวนะ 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 เหมือนเราจะอยู่สูงไป โอเค ประมาณนี้ดีกว่า อุ๊ย อุ๊ย ขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ไป ทำไมมันไปไม่ได้อีกแล้วเนี่ย เหมือนจะได้แค่นี้นะคะ เอิ่ม เอิ่ม นั่น เออ อ่ะ อ่ะ เป็นงั้นไป มันติดไป ทำไมจัดบ้านยากจังคะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร มันยากนะ อันนี้ห้องน้ำเรา เอาห้องน้ำไว้ข้างๆห้องนอนดีกว่าป่ะ ห้องน้ำ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หมุนยากแท้ อ่ะ อย่างนี้ อึ๊บ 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 เรียบร้อย แล้วก็โต๊ะคอมของเรา เดี๋ยวเราเอาโต๊ะคอมไปไว้ตรงนี้แล้วกัน โต๊ะคอม ไม่ใช่โต๊ะคอมสิ เก้าอี้ อึ๊บ หมุน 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 ความเป็นธรรมชาตินะคะ ก็เหมือนเราเพิ่งเดินออกมา แล้วก็มา เรามาลองชุดใหม่กันดีกว่า ชุดใหม่ของเรา โอ้โห อุตะ สีดูง่อยไปเลยอะ <laughs> โอ้ย มันซีดมากเลยอะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไร เราใส่ตัวเก่าไปก่อนนะคะ ก็สำหรับ part นี้คงขอลากันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ไว้มาพบกันใหม่ใน part หน้าๆแต่เกมนี้เราอาจจะเล่นไม่บ่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าต้องรอเขาอัปเดตด้วย ตอนนี้ยังเป็นตัวทดลองเล่นอยู่เลย แล้วก็เดี๋ยวทิ้ง ID ของเราไว้ข้างล่างนะคะ ใครที่สนใจอยากเล่นก็สามารถ add มากันได้ ส่วนลิงก์เกมเราไม่สามารถหามาลงให้ได้นะ ใน Google Play Store ของเราคือถ้าเกมไหนมันเป็นตัวทดลองเล่นเนี่ย เหมือนเราจะไม่สามารถคัดลอกลิงก์ได้ค่ะ เอาเป็นว่าเราจะพิมพ์ชื่อเกมไว้ทุกคนก็สามารถไปพิมพ์ชื่อเกมมาเล่นกับเราได้ บ๊ายบาย